ผมมั่นใจครับว่ายิ่งถ้ามีพวกเรามาทำการบ้านตั้งแต่ขั้นที่ 40 จนถึงขั้นที่ 45 มากเท่าไหร่นะครับ โอกาสที่สิ่งต่างๆจะดีขึ้นก็มากเท่านั้น เรามาเริ่มขั้นที่41 กันเลยนะครับ ต่อจากขั้นที่ผ่านมาเป็นการยกระดับให้เห็นว่า คนเราเนี่ย เก่งจริงๆ แล้วก็จะดีได้แบบไม่ยากเลย แต่ทั้งหมดเกิดจากการทำการบ้านนะครับ อ่ะ คือผมมาพูดไม่เก่งพี่ ไม่ใช่พูดไปแล้วกล่อมให้คนน่ะ ดีได้เลยเข้าใจได้เลย แต่เป็นการแค่เสนอการบ้านแค่นั้นเอง คือพอพี่ไปทำแล้วอ่ะ ค่อยเก่ง มันเป็นแค่นั้นจริง คือผมมาไม่เก่งพี่ ไม่เก่งในการที่จะพูด ให้พี่ฟังวิดีโอเสร็จปุ๊บเนี่ย เปลี่ยนพี่เป็น ดีกว่าเดิมได้เลยอ่ะ หรือเปลี่ยนสังคมได้เลยอ่ะ ผมทำไม่ได้ไงพี่ แต่ผมแค่บอกการบ้านว่าถ้าพวกเราทำการบ้านแบบนี้นะ มันจะดีได้ การบ้านขั้นที่ 41 มีอยู่ 5 ข้อครับ ข้อแรกนะครับ เป็นการนึกต่อครับพี่ พี่ ฟังเสร็จไปฟังซ้ำ จากนั้นเนี่ยหยิบกระดาษปากกาขึ้นมาทำการบ้านจริง ขั้นนี้นะครับ การที่คนเราอ่ะ สร้างและรวบเครื่องมือ มันเป็นเรื่องปกติ พัฒนากันมาหลายรุ่นแล้ว นึกภาพที่สมัยก่อนคนเดินใช่ไหมครับ พอคิดเครื่องยนต์เสร็จก็รวบมาเป็นพวงมาลัย คันเร่ง เบรก เรายังจะมีคนคิดรวบเครื่องมือ มาให้เป็นรถที่ใช้ปัญญาประดิษฐ์อะมาขับแทนคน คือคนนั่งหลับไปถึงที่ทำงาน รถก็ปลุก เราก็ลงรถได้ แม้จะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น เรื่องร้ายแรงเกิดขึ้นในระหว่างขับ รถคันนั้นก็จะปลุกคน เราพัฒนากันมาขนาดนั้น ให้ง่ายขึ้นไปอีกก็การสร้างสายพานการผลิตที่ให้เครื่องมือคุมเครื่องมือกันเอง เนี่ย คนเราเก่งมากพี่ คือมีคนทำได้แล้วไงครับ แล้วทำยังไงเราถึงจะทำได้ ต่อไปครับ การบ้าน ข้อต่อไปนะครับ เพื่อให้เห็นว่าทำได้ เจาะไปที่คนเก่งครับ เอาเป็นเก่งคณิตศาสตร์แล้วกัน เก่งพื้นฐานก็คือตั้งใจทำการบ้านตามครู พอมีสูตรมีอะไรตามที่ครูสอนก็ทำได้หมด นี่ก็คือคนเก่งอีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าคนเก่งคนนั้นน่ะตั้งใจจะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น บางทีเขาอาจจะสามารถคิดโจทย์เองก็ได้ ตั้งโจทย์ได้ตัวเอง พลิกแพลงไปแก้โจทย์ยากด้วยตนเอง แล้วยังพัฒนาต่อได้อีกก็คือ คิดสูตรขึ้นมาใหม่ เพื่อเอาไปทำวิทยาการใหม่ๆ เพื่อเอาไปแก้ไขปัญหาใหม่ๆ เพื่อนำไปสร้างผลิตภัณฑ์หรือภูมิปัญญาใหม่ๆขึ้นมาได้ นี่คือคนเก่งคณิตศาสตร์ระดับต่างๆ ซึ่งถามว่ามีคนทำได้ มาเยอะไหม ก็เยอะแล้วนะครับ สิ่งต่างๆที่สร้างกันขึ้นมาใหม่เนี่ย มีหลายอย่างนะครับ ที่เกิดจากนักคณิตศาสตร์ แม้แต่น่าจะเป็นสูตรในเรื่องของปรมาณูด้วยที่ C เท่ากับ mc square ครับ พลังงานเท่ากับ น้ำหนักของวัตถุ คูณด้วยความเร็วแสง คือถ้าทำให้น้ำหนักของวัตถุหายไปเนี่ย หรือเพิ่มขึ้นเนี่ย จะเกิดหรือจะใช้พลังงานจำนวนมหาศาล ประมาณนั้นครับ ต่อไปนะครับผมเคยดูข่าวคนที่เก่งในเรื่องของการเพาะเห็ดจากที่เขาไม่มีความรู้มากนัก แต่พอผ่านไปครับการที่เขาอยู่การเพาะเห็ดได้นานพอมันทำให้เขาเก่งมากๆจนกลายเป็นสามารถเพาะเห็ดที่มีราคามากๆได้อะเป็นเห็ดของเมืองจีนที่เขาเอาไปทำยาพี่ที่กิโลละเป็นหมื่นเป็นแสนมั้งเขาสามารถเพาะแบบนั้นได้ คือเซียนเพาะเห็ดอะ เราไปต่อการบ้านข้อที่3เลยครับน่าจะเป็นขั้นเนาะเพราะมันจะ ลึกขึ้นไปเรื่อย ในเรื่องของการที่คนเราจะเก่งและจะดีได้เจาะไปที่คำของในศาสตร์พระราชานะครับเข้าใจเข้าถึงพัฒนานึกถึงคนธรรมดาเรานี่แหละ ที่รักการทำส้มตำแล้วอยากสร้างเนื้อสร้างตัวกับการทำส้มตำผมเคยได้ยินข่าวนะครับเด็กคนนี้เรียนไม่เก่งหรอกไปเปิดร้านขายมือถือก็พัฒนาไปหลายล้าน พอเปิดร้านส้มตำก็พัฒนาไปหลายล้านเด็กคนนี้เรียนอ่อนกว่าผมเยอะมากนะครับแต่เขาอยู่กับมันนานๆนะพี่ ทั้งในเรื่องของร้านขายอุปกรณ์มือถือ ทั้งในเรื่องของร้านทำส้มตำเขาทำได้ ขอให้เข้าใจเข้าใจเสร็จอย่าแค่เข้าใจเข้าถึงคือการไปลงมือทำจริงการเรียนรู้จากมือของเราจากการทำจริงเนี่ยให้ผลมากกว่าแล้วก็การที่เราเรียนรู้เสร็จเนี่ยมันจะมีการพัฒนาต่อเนื่องขอเพียงใจเราให้เป็นบวกให้เป็นขาขึ้นให้เป็นอารมณ์ความรู้สึกที่ดี แต่สิ่งที่ผมอยากเรียนไว้ก็คือ 1. อารมณ์เสียถูกไหมครับ 2. การที่เราไม่คำนึงถึงความประหยัดไม่คำนึงถึงความปลอดภัย มันมีความเสี่ยงที่จะเสียหายเพราะจริงๆแล้วเราทำไปเนี่ยบางคนคิดว่าอยากลงทุนน้อยได้เงินมากหรืออยากลงทุนให้เต็มที่เพื่อที่เงินในมือจะได้มีโอกาสพัฒนาต่อ แต่ฝีมือเราไม่ถึงนะครับมันก็เลยมีจุดเสียหายหลายจุดอันนี้ก็มีตัวอย่างมาให้เห็นในทีวีเรานี่แหละ มีเศรษฐีคนหนึ่งบอกว่า รวยจากการที่ มีเด็กๆอยากลงทุน พอลงทุนแล้วเด็กไปต่อไม่ได้ 1 ขาดความสามารถ 2 ขาดประสบการณ์นะครับไปซื้อสินค้าที่เด็กเหล่านั้นไปลงทุน มาพัฒนาต่อ เหมือนกับไปซื้อของถูก มาขายในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดทำให้ตลาดของเศรษฐีคนนั้นน่ะบูมมีคนพูดอย่างนั้นนะครับก็มีตัวอย่างเกิดขึ้นจริงๆนั้นเนี่ยจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ มีหมื่นลงทุน อย่าเกิน 1,000 นะครับให้เป็นลงทุนหลักร้อยเพื่อพัฒนาฝีมือของเราก่อนพอฝีมือของเราเนี่ยโดดเด่นจนเห็นว่าเป็นระดับแล้วเนี่ย ก็ค่อยขยาย และพัฒนาต่อ ถามว่ามันง่ายไหมมันไม่ง่ายหรอกครับมันจะเหมือนกับ คนที่ไม่เริ่มอ่ะจะรู้สึกว่ามันไปต่อลำบาก แต่ถ้าคนที่เริ่มจริงๆนะครับ เหมือนกับคนที่เริ่มจากลำบากจริงๆเขาจะ แม้จะล้มเหลวนะเขาก็ยังสามารถไปต่อได้เพราะเขาจำความรู้สึกในวันที่ลำบากได้ อ่ะ ขั้นนี้ไปทำการบ้านต่อโอเคนะครับ อันนี้ที่ทำการบ้านต่ออย่ามองว่าเป็นการลักษณะก้าวร้าวนะครับอยากให้ทำจริงๆผมเองก็ถามว่าทำการบ้านเสร็จหรือยังก็ยังไม่เสร็จเพราะการทำการบ้านเข้าใจเข้าถึงพัฒนาเนี่ยมันไม่ใช่แค่จดนะ มันคือการลงไปทำจริงๆถ้าพูดถึงการจดก็คือการจดแล้วพัฒนาต่อยอดหลายๆครั้งจริงๆจะไป ปลูกผักบุ้งให้มีคุณภาพจริงๆอ่ะมันก็คือการเพิ่มคุณภาพการเพิ่มคุณค่าให้กับ เงินเอาไปซื้อเมล็ดพันธุ์ เอาไปเพาะผักบุ้งให้ได้ผลดีมันก็คือกำไรนะครับข้อ4ผมจะไม่บรรยายมากมันจะมีอยู่6ข้อนะครับ ดีตอนนี้ดีต่อเนื่องต้องทำยังไง ดียอดเยี่ยมต้องทำยังไงดีไม่มีปัญหาต้องทำยังไงนี่คือ3ข้อหลักอะไรคือการฉลาดร่วมพัฒนาคุณภาพ อะไรคือการร่วมเพิ่มโมเมนตัม อะไรคือสายพันธุ์ดีให้จิตวิญญาณปกติดีอย่างยิ่งจิตวิญญาณเนี่ยที่มันเป็นปกติดีเนี่ยมันดีไงพี่แล้วจิตวิญญาณที่มันเป็นปกติมันจะร้ายอ่ะมันเป็นยังไง อันนี้ลองไปทำการบ้านดูครับผมก็ทำมาเยอะแล้วแหละนะครับแล้วก็ตั้งแต่ขั้นที่ผ่านมาจริงๆแล้วเนี่ย ก็เอามาเติมเต็ม ใน6ข้อย่อยนี้ได้ ต่อไปนะครับ สำหรับผมนะครับขั้นนี้เนี่ย ผมจะรวบมาปฏิบัติให้ง่ายๆเป็นตอนนี้ก็คือตอนนี้เนี่ย ทำให้มันดีได้ง่ายก็คือฝึกเป็นเจ้านายที่มีใจดีทันที แล้วก็ขยับไปเลือกให้ดีทันทีพอเลือกเสร็จเราก็เริ่มแล้วไปต่อนะครับที่สำคัญที่สุดก็คือดีจากภายในแล้วใช่ไหม ที่เราเป็นเจ้านายที่ดีมีจิตใจดีแล้วไปเลือกแล้วไปทำทันทีดีจากภายนอกก็ส่งเสริมด้วยภายนอกผมก็เลยยืมคำฮวงจุ้ยเข้ามาซึ่งมันหมายถึงบรรยากาศสภาพแวดล้อมรวมถึงคนด้วยนะครับ มันก็จะ มาเสริมเราพูดง่ายๆเป็นปัจจัยภายนอกที่มาเสริมเราอะ เอาเป็นมุ่งพัฒนาภายในและภายนอกให้ดีแล้วกันนะครับถ้าจะเอาให้ง่ายขึ้นกว่านั้นอีก แต่มันต้องเป็นตอนนี้นะไม่ใช่ไปรอนะครับโอเคนะครับก็ฝากไปทำการบ้านต่อจริงๆขอบคุณมากครับสวัสดีครับ